สวัสดีค่ะ สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตามหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมืองพิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอ ให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือว่าสาวจะโง่ ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนั่งจัง เสรี ไม่หลอกขอพรต่อหลวง ปู่สุข ขอ จงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบเทพบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสาร เสรี สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบเทพบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ ยช่วยดลเป็นแฟนทุกคน สงสาร เส รี ขอบคุณครับ
โอ้โห เสียงปรบมือเกรียวกราวมากเลยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะในรอบนี้ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วนะลูกนะหรือว่ากลัวกรรมการให้คะแนนผิดคน
ครับ
กลัวเปล่า
ไม่ครับ
ไม่กลัวนะ <laughs> โอเคกลับมาเจอกับน้องริวในรอบเพลงช้าค่ะนะคะ ก่อนที่จะให้ท่านคณะกรรมการคอมเมนต์อะไร น้องริวคะ อ้อนขอคะแนนจากคณะกรรมการหน่อยค่ะ มีประโยคเด็ดอะไรงัดมาเลยลูก ยังไงดี กลับไปคิดก่อนไหมแล้วเดี๋ยวส่งไปรษณีย์จดหมายมา
โทรเลขมาก็ได้โทรเลข
<laughs> ไม่มีแล้วค่ะ อาจารย์คะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีโทรเลขแล้ว
แพ็กลิงก์ก็ได้ครับแพ็กลิงก์
นั่นไง ยุคเดียวกันนึกไม่ออกเลยเหรอลูกขอคะแนนเขาหน่อย
เพื่อ เพื่อนทัก
เร็วทำไงดี
ไม่เอาก็ได้
ไม่เอา
ครับก็
จะดีเหรอคะ เอาสั่นตึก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 ไม่ขอกันได้ลูกอะ คิดไม่ออก
สงสารเด็กตัวน้อยๆหน่อยนะครับก็ขอคะแนนหน่อยนะครับ
เนี่ยแหละเนาะความน่ารักของเด็กมันอยู่ตรงนี้แหละเนาะความน่ารักก็อยู่ตรงความซื่อๆนี่แหละค่ะ
โอ้น้ำตาจะไหล
ทีนี้ขอคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการค่ะ